หันไปเบิ่งดูหันไปเบิ่งดู เอ้ยกัด กัด เด้อ สวัสดีครับพบกับไอ้ต้นคนโคราชอีกแล้วครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ จากเคยเฮ็ดแต่แนวกินแล้วก็พาไปเที่ยวเล่นหม้องนั้นหม้องนี้มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดเกษตรนะครับ สิพามาเก็บฝรั่ง หกเดือนครับ มาเบิ่งว่าลูกสิได้ ส่ำใด ลูกสิงามบ่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อครบกำหนดเก็บแล้วครับ อันนี้ก็เนื้อที่ ประมาณไร่กว่าๆครับแต่ว่าปลูก แค่สองร้อยต้นกำลังจะขยายเพิ่มอีกครับ เอ่อแน่นอนครับ หลายๆท่าน ที่คิดจะปลูกฝรั่ง กิมจูหรือพันธุ์ต่างๆเนี่ยอยากรู้ว่า ระยะหกเดือนแล้วที่ สามารถจะห่อได้แล้วลูก จะเป็นจั่งใดสามารถห่อได้จริงไหมเก็บกินเก็บขายได้จริงไหม มื้อนี้มีคำตอบครับ อันนี้ลูกนี่บ่ทันได้ห่ออยู่เดี๋ยวว่า ว่างๆจึงมาห่อครับใหญ่แล้ว ครับพามาเบิ่ง หน่วยฝรั่ง กิมจูหกเดือน จักไร้สารบ่ไร้สารครับพี่น้องมาฮอดแม่เป้งโอ้ย ของบ่โฟกัส มาเดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งกัน ภาพอาจจะสั่นจักหน่อยเด้อครับเพราะว่าบ่ได้ใส่ ตัวกันสั่น มันห่างแล้วตัวกันสั่น แป๊บเอาอย่ายุ่งว่าเฮ็ดงานปั๊บเอาตัวยุ่งมาปั๊บหลุดครับ ถอยถอย พอที่งานก่อน เอาอย่าฟ้าวที่ล่ะ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันยุ่งใช่ล่ะ เอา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  เอาแค่นี้ ถอยก่อน ข้องไอ้แก้วถอยพ่อเนาะ นู่นมึน เฮ็ดหยังก็กวน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยดิแกะนี่เพิ่นเบิ่ง โอ้ยเนาะ เบิ่งครับ ไปนอนไป ไป ไปไปพาน้องพาไอ้กัดไปนอนไปไป มาแล้วครับ ตัวยุง มากันจังเลย เข้าสวนปั๊บมาปั๊บ <laughs> เอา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 ถอยถอยถอยหมีพากันมาทำไมเนี่ย ครับเดี๋ยวมาแกะเบิ้งกันครับ เนี่ย อันนี้ผมมาแกะกระดาษไว้ตั้งแต่เมื่อวานผมมาเบิ้ง ลูกใหญ่ครับ แต่ผิวอาจจะบ่สวยเป็นใด มีคนจองไว้ครับ ก็เลยต้องมา เก็บมือนี่ ถุงนี่ก็ เก็บไปใส่ได้อีกครับ เดี๋ยวมันจะแกะเบิดนี่ก่อน นี่ เอ่อ อายุฝรั่งตอนนี้ก็อยู่ที่แปดเดือน ต้นฝรั่งนะครับอายุแปดเดือน แต่ผมห่อลูกฝรั่งอ่ะตอนหกเดือน แต่ก่อนหน้านั้นผมก็ห่อไปแล้วสุดหนึ่ง ห่ออายุตอนสี่เดือน ห่อสี่มาเก็บหกห่อหกมาเก็บแปดจังซี่ครับ สี่เดือนตอนสี่เดือนผมไปได้ไทยเบิ่ง โอเคมาเบิ่งเลยครับ <coughs> ผิวใช้ได้ครับงาม มาเดี๋ยวมาเบิ่งต้นอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็น ต้นนี้ผมก็แกะไว้แล้ว อันเนี้ยเป็น เป็นเป็นชุดที่ผมทดลองเบิ่งว่า ถ้าห่อแบบนี้แล้วจะออกมาเป็นจั่งใด แป๊บนะครับ อันนี้ก็แกะไว้ตั้งแต่วานครับ <coughs> ห่อไว้กันไก่มา จิก นับเบิ่งครับกี่หน่วย เก้าหน่วยครับทั้งเบิด ลูกจะแตกต่างกันครับลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็สามสามหน่วยสี่หน่วย ลูกน้อย อันนี้ผมทดลองว่าถ้า จะห่อในกิ่งกิ่งเดียวในหลายลูก มันจะเป็นผลมันจะเป็นจังไดนี่แหละครับผลออกมาจะเป็นจังซี่ครับ เห็นบ่ครับ แต่รสชาติ เอ่อ ไอชุดนี้ต้นนี้ผมยังไม่ได้ซิม ผมซิมแต่รสชาติไอต้นอื่นกะใช้ได้ครับ นี่จะเป็นระบบน้ำ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาจะมารีวิวระบบน้ำให้เบิ่งครับจะ นู่นบ่อน้ำผมอยู่นู่น ผมห่อไว้ ผมใส่เชือก เป็น เอ่อ เป็นมาร์กไว้ว่าอันใด ห่อก่อนห่อหลัง เชือกสี อันนี้ผมสีน้ำเงิน ผมห่อไว้ตอนสี เอ้ย ตอนหกเดือนใส่สีน้ำเงิน อันนี้มาห่อไว้วันที่สิบที่ผ่านมา หน่วยใหญ่เติบแล้วครับ หน่วยใหญ่ละ เดี๋ยวจะพาเบื้องต้น แปดเดือนครับว่าความสูง อันนี้ผมตัดยอดตลอดครับ ถ้าปล่อยปกติจะสูงกว่านี้ ปล่อยปกติกะที่ตกก็ไปสองเมตรแล้วครับ อันนี้เหลืออยู่ประมาณเมตรห้าสิบ ปัญหาของผมก็คือ นี่ ยอดหนอนเจาะ หนอนหลาย เพราะว่าบ่ค่อย ได้กันแมลงปานใด ตอน แรงๆมาเบิ่งนี่ก็ที่มีตั๊กแตนเยอะครับ เบิ่งใบ ใบโดนกัดกินเยอะ บ่มีเวลาโน้มกิ่งครับ กำลังจะขยายเพิ่มอยู่ ตอนกิ่งไว้แล้วครับ ตอนไว้ประมาณสัก สักร้อยกิ่งนะมั้ง ตอนได้ประมาณสัก สามสี่มื้อเนี่ยครับ แปดเดือนแล้ว ตอนได้แล้วครับ <laughs> ส่วนเจ้าของเองดอกครับ ว่าเป็นหยังทดลองได้ มีผู้ใดมีปัญหา คือผมว่าผมมีปัญหาอย่างนึงก็คือ อันนี้ต้น บ้านผมก็เอิ้นต้นปอกสาเนาะ ปัญหาก็คือ อันนี้ผม ผม ผมเผาแล้ว แต่ก่อนว่าจะไว้เป็นโฮม เอาไว้บ่ได้ครับ เพราะว่ารากปอกสา รากฝอยปอกสาเดิน เดินไกล พอเดินไกลปุ๊บ มาแย่งอาหารต้นฝรั่ง เฮ็ดให้ต้นฝรั่งแคะเบิดเลยครับ บริเวณไหนที่มีต้นปอกสา แม่นเบิดเลยครับ เพราะว่ารากเหมือนรากตะคบอะครับ เดินหนาดิน เดินผิวดิน เดินแล้วก็จะแตก นอแตก อันนั้นขึ้นมา อันนี้ผมตัดออกไปดึงออกไป เบิดแล้ว <coughs> นี่ระยะนี้พอเริ่มไกลออกจากต้นปอกสาเนี่ยต้นต้นก็สิเริ่มใหญ่ขึ้น แถวนี้แม่นเบิดครับขางรั้วนี่ มันเป็นปอกระสาเก่าแต่ว่าผมเอาออกเบิดแล้ว ผมก็คิดว่าผมจะได้มาปลูกฝรั่งครับผมก็เลยไม่ได้ออกแต่แรก นี่เป็นกล้วยปลูกเสริม ปอกระสา ปอกระสาหม่องใดต้นฝรั่งจะน้อยอยู่หม่องนั่นแหละ เห็นบ่ครับต้นน้อยๆ อันนี้ก็แม่นครับ อันนี้โอ้ยมืดเอ้ยมืดเลยครับ แดดมันแห้งครับนี่ก็สิเก็บมื้อนี้แหละครับ จักหน่อยก็สิเก็บแล้วนะครับ อุ้ยโอ้ยขอโทษหลายๆครับ มันสั่น บ่มีไม้กันสั่น สั่นก็พังแล้วที่เคยใช้ ลูกสวยผิวสวยครับ ลูกกำลังกิน เนี่ยครับ ต้นจะแค่แค่แค่ ต้นที่บ่ใหญ่ ต้นปลากระสาน้อยๆเต็มเลยครับ นี่มันอยู่ผิวดินนะครับ แม่นเบิดเหรอครับ แม่นเบิดเลย นี่ละปัญหา ของต้นปอกระสาถ้าเกิดบ่องใดละต้นไม้น้อยทันทีครับ <coughs> เห็นเบิ่งครับแม่นเบิดนะครับ คือต้องแก้ปัญหาอันนี้อีกครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเอ้ยไปเก็บฝรั่ง กันครับ เดี๋ยวห่อกลับคืนกันครับ นี่เก็บ เดี๋ยวผิวฝรั่งผิวฝรั่งมันจะ ซ้ำไปมากกว่านี้ ห่อกัน บ่ให้มัน ซ้ำซื่อๆครับ เราก็จะทำการเก็บไปด้วย นี่แหละ ต้นนี้เก็บเบิดครับนี่ข้างข้างนี้ก็จะเป็นสีแดง ยังเหลือสุด ตัวต่อไปครับอีกเยอะ พอแปดเดือนแล้วก็ ต้น ลูกเริ่มดกแล้วครับ เสือกก็เอาไว้นี่ครับคาไว้นี่แหละเอาไว้ใช้ประโยชน์ <coughs> เดี๋ยวก็ได้มัดอันนั้นมัดอันนี้ครับ สั่งไว้สิบห้าโลครับ แล้วสองโลสามโล อาจที่พอคลายข้อสงสัยให้กับหลายๆท่านนะครับที่สงสัยว่าฝรั่งหกเดือน เราสามารถปลูกเก็บกินเก็บขายได้ไหม ผมให้คำตอบได้เหรอครับนี่ ว่ามัน ได้ครับ สามารถเก็บกินเก็บขายได้แล้ว แล้วก็ ใส่ขนาดลูกเอ้ยผิวลูกเอ้ยรสชาติเอ้ยใช้ได้ครับ เอาแล้วถุงอันนี้ไปเดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาแต่ลูกใหญ่ๆไปก่อนครับอันนี้ ลูกน้อยเอากันโอ้ลูกน้อยจะได้ตัดพร้อมเลยอันนี้ อันไหนบ่สวยผมก็จะไว้กินเองครับ มีหดหอย ถอยไหมเนี่ยมันยุ่ง อ่ะเดี๋ยวห่อกลับคืนไปก่อนเอาซ้ำนี่อันนี้เก็บไปก่อน มันผิวว่าสวยปันไดเอาไปกินครับอันนี้ กินเนี่ยแจกเนี่ยขายเนี่ย ลดแหลกแจกแถมตั้งหาก อ่าห่อไปก่อนครับ อันนี้ก็ ทั้งเขียวทั้งแดงเลยครับต้นนี้ รวมๆกันไว้นี่ อุ้ย แป๊บนึง นี่ สันสดใส ลูกทั้งใหญ่ทั้งน้อยครับ มีกระดาษกระชิบ มาเก็บทีนึง อันนี้แกะโชว์ให้เบิ้งครับ ผิว ใช้ได้ครับ เอาเลย อันนี้ก็ใช้ได้เบิดนะครับเดี๋ยวเลือกลูกง่ายๆก่อน โอ้ยยังหยุ่งทอ ยังหยุ่งทอ ถอย อย่า โอ้ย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  อุ้ยโอ้ยโอ้ย ดื้อให้ จักมันหยุ่งเอียงกระดอกกระเดียเลย เอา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 สาเบิดเลยกระดาษตัวนี้ เอาเอา <laughs> จะมาไล่เก็บ <laughs> ไม่ได้ห่ออีกหลายครับ อันนี้เลือกเลือกเก็บก่อน เก็บเบิดกะโอ้โหหลายโลเลยครับ ห่อต้นสองลูกสามลูกลูกห้าลูก อุ้ย อย่ายุ่งเถอะนะไปหมองใดก็ยุ่งหมองนั่นเอาเอาเอา อย่า นี่ สวย ใช้ได้เลยครับ ลูกกำลังกินครับบ่ใหญ่บ่น้อยกลางๆนี่ก็ที่ลูกนี่ก็ประมาณหาหน่วยโล อย่างอย่างน้อยอยู่ข้างใน แต่ว่า ฝรั่งบ่เป็นหยังครับลูก บ่ถึกกัดแทะ นี่นะครับฝรั่งหกเดือนถึงแปดเดือน ลูก สุดยอด สวย โอเคนะครับเดี๋ยวผมสิเก็บ ฝรั่งก่อน เดี๋ยวมันจะค่ำครับอันนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเบิ่งด้วยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีสาระถ้าถูกใจด้วยครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ครับบ่เป็นหยัง ผมก็มือใหม่ครับ เดี๋ยวสิเอาไปส่งเพิ่นก่อนครับ สวัสดีครับ ได้ค่ากับข้าวอยู่ <laughs> บ๊ายบายครับ